คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สายแรกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีค่ะพี่นาสวัสด
สวัสดี สีวัสดี
ทุกๆคนเลยนะคะ
ครับเอ่อวันนี้ครับกลับมาอีกหนึ่งเรื่องของน้องเบียร์คดีโหดหมายเลขห้าเบียร์เล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้เพิ่งเกิดมาไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อืมได้
ถ้า search ปั๊บเจอเลย
โอเค
ค่ะ เรื่องก็มีว่า คือเพื่อนเบียร์น่ะค่ะเขาเป็นผู้ชาย
อืม
แล้วเขาก็มีครอบครัวแล้ว ทีเนี้ยเขาเดินทางมา มาหาเพื่อน แล้วก็มา แฮงเอาต์ กัน ทีนี้ เขาจะกลับจังหวัด จังหวัดใกล้เคียงกัน จังหวัดที่เบียร์อยู่กับเขาอยู่ มันก็จะประมาณห่างกันประมาณ สามสิบ กิโล ประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วนี้ด้วยความที่เขา แฮงเอาต์ เสร็จ แล้ววันนั้นเผอิญร้อยวันพันปีตำรวจไปตั้งด่าน ตะวันต
อา
ตำรวจตั้งด่าน เขาก็เลยโทรมาหาเบียร์ว่า "เออ มึง พอดีตำรวจตั้งด่าน โรงแรมแถวนี้มีที่ไหนบ้าง" ก็เลยว่าถ้าเป็นโรงแรมก็คือต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
พอดีกูอยู่นอกเมือง เดี๋ยวกูพัก resort แถวนี้ก็แล้วกัน เบียร์ก็เลยว่าโอเค
ครับ
พอดีลูกก็ไม่สบายอยู่ด้วย
อืม
งี้ก็ไปพัก resort แห่งหนึ่ง งี้ก็ขี่รถเข้าไปเรียบร้อย ช่วงนั้นน่าจะประมาณสัก ห้า ทุ่ม ก็ ก็ไม่ดึกนะคะ ไม่ดึก
ครับ
ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็เลยเข้าไป ทีนี้ก็สังเกตว่า เอ๊ะ ปกติ resort เนี่ย ถ้าเป็นตอนกลางคืนตามต่างจังหวัด ขอโทษนะคะ ก็จะคึกคักหน่อย ก็จะเต็ม ๆ ๆ หน่อย เอ๊ะ แต่วันนั้นทำไมมีความรู้สึกว่า มัน มันไม่มีคนเลย แล้วก็จะมีคนหิ้วตะกร้ามา แล้วก็ถามว่ามากี่คน
ครับ
งี้ก็บอกว่ามาคนเดียว
อืม
แล้วเขาก็ถามว่า "จะพักห้องนี้จริง ๆ เหรอ?" เพื่อนเบียร์น่ะค่ะ ก็เลยบอกว่า "ใช่ ทำไมครับ ไม่มีอะไร" อะ โอเค ก็เข้าไป ก็ไปจอดห้องเบอร์ ห้า พอดี
ครับ
ก็เข้าไปจ่ายเงินเบ็ดเสร็จ เข้าไปนอนเพื่อที่จะให้ตัวเองส่างเมา และก็ ด่านตั้งเสร็จก็จะกลับบ้าน
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยไปพัก ก็ งี้ก็เล่าให้ฟังว่า อาบน้ำทุกอย่างตามปกติ ไอ้ตอนที่อาบน้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรค่ะแต่ทีเนี้ยพอจังหวะเดินออกมา
ครับ
อ่า ทุกคนต้อง ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร จินตนาการนิดหนึ่งนะคะอาจจะแบบมีน้อง
อืม
ๆ ต่ำกว่า สิบแปด อย่างงี้ ต้อง ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือ resort เนี่ย ก็คือจะมีกระจกรอบทิศทาง ทีเนี้ยสายตามันก็จะละไม่ได้เลยว่า
อืม
เราจะมองไม่เห็นส่วนไหนของห้อง
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า งี้ก็เล่าให้ฟังว่ามีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนอับ ๆ เป็น บอกไม่ถูก แต่ว่าเพื่อนเบียร์คนเนี้ยเขาไม่ ไม่เชื่อเรื่องผีสางเลย เพราะว่าเขาไม่เคยเจอ เขาก็ไม่ได้กลัวอะไร
อืม
เขาแค่มีความรู้สึกว่า ทำไมมันห้องอับจังเลยสาขานี้
อืม
ทำไมห้องอับจัง ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็เลย แต่งตัวแล้วก็เลยนอน จังหวะที่นอนน่ะค่ะ เขาจะหันหลังให้กระจก พอจังหวะที่หันหลังให้กระจกอะค่ะ หญิงก็แบบเหมือน เหมือนโดนผีอำ อาการแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม
เห็นคนมายืน เห็นผู้ชายอะค่ะ อ่า มีเลือดไหลออก ออกตรงแบบตรงขมับ เลยยืนแล้วก็เลยมอง
อุ๊ย ครับ
ใช่ ทีนี้ก็เลย นี้ก็เลยแบบตกใจ ก็เลย เฮ้ย ฝันหรือเปล่า คือเพื่อนก็เล่าให้ฟังมันเป็นก้ำกึ่ง แต่เราก็เลยมาตีความหมายว่า อ๋อ สงสัยจะเป็นอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น ทีนี้เสร็จปั๊บ
อืม
ทีนี้ก็เลยแบบ เออ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็เลยเปิดทีวีเพื่อให้แสงไฟจากทีวีอะค่ะช่วย อะ แล้วก็นอน พอนอนไปสักพักหนึ่ง อืม เหมือนมีความรู้สึกว่า มีคนอยู่ข้างหลัง คือ เฮ้ย อะไรวะขยิบ
ครับ
ขยับ ขยับ ๆ ก็เลยเอามือไปจับ พอมือไปจับ เฮ้ย อะไรอะ ก็เลยหันไป พอหันไปปั๊บเนี่ย มัน มันเหมือนคนนั่งอยู่เหมือนผู้ชายนั่งอยู่ใช่ค่ะ
อุ๊ย เอ อ ๆ
คือ ด เบียร์ เบียร์ก็เลยว่า "มึงเมาเปล่าเนี่ย" เพื่อนเริ่มใจไม่ดี เพื่อนก็เลยโทรหาแบบ "มึงเมาเปล่าเนี่ย ถ้าเมาก็นอนเลย อย่าทำให้กูเป็นห่วง ลูกกูก็ไม่สบาย" อะ ก็เบ็ดเสร็จก็นอนไปสักพักหนึ่ง ทีเนี้ยจังหวะที่นอนรอบที่ สอง อะค่ะ เหมือนคนเดินรอบเตียง
อา
เดิน ๆ ๆ ๆ รอบเตียง เพื่อนก็ค่อย ๆ แบบแง้มแบบ เปิดเปลือกตาขึ้นมา ก็ไม่เห็นอะไร อะ ก็เลยแบบไม่มีอะไร ก็เลยนอน นอนไปสักพักหนึ่ง อันเนี้ยมาแล้ว ได้ยินเหมือนเสียงคนจุดประทัดอยู่ข้าง ๆ หู พูดแล้วขนลุก
ครับ
<chuckles> เบียร์ต้องหาผนังพิง เหมือนคนจุดประทัด ก็เลย เอ๊ะ ใครมาจุดประทัดอยู่ใกล้ ๆ ที่นอนตัวเองอะค่ะ ก็เลยหันไป เห็นเป็นผู้ชาย
เออ
แต่งตัวประมาณแบบนี้ แล้วก็นั่งหันหน้าให้กระจก แล้วก็ค่อย ๆ เอาปืน
อุ๊ย
มาจ่อขมับ แล้วก็ยิง แล้วก็นอนลงไป เพื่อนก็เลยช็อก ช็อกแบบ คือมันเป็นเหมือนอาการแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น แล้วก็เหมือนเป็น story เป็นฉากบาง ๆ กั้นอีกมิติหนึ่งอะค่ะ เพื่อที่จะเห็น story อืม ประมาณนี้ค่ะ
อ้อ
เท่านั้นแหละค่ะ เพื่อนจับของได้ขึ้นรถออกไป เพื่อนโทรหาเบียร์ ตอนนั้นเพื่อนโทรหาเบียร์ประมาณตี สี่ เพื่อนบอกว่า "กูจะไปหามึงที่บ้านนู่นนี่นั่น" ก็เลยแบบเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเกิดอะไรขึ้น เพื่อนสติแตก คือ หนึ่ง เขาไม่เคยเจอ แล้วเขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวใจเย็น ๆ ใจเย็น ๆ มันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเล่าให้ฟัง และเบียร์ก็เลยถามว่า "เดี๋ยวนะ มึงไปพักโรงแรมที่ไหน?"
อืม
เขาก็เลยว่า "โรงแรมที่นี่" ฮะ สาขาไหน? ก็บอกว่าสาขานี้ ด้วยความที่โรงแรมเนี้ยค่ะ resort เนี้ยมีหลายสาขา
ครับ
เบียร์ก็เลย เดี๋ยวนะ ก็เลย stun ไป มึงพักห้องเบอร์ไหน ห้องเบอร์ ห้า เบียร์ก็เลยว่า "เพื่อนรัก ตอนนี้มึงอยู่ไหนคะ มึงช่วยหาร้าน เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอาหารเช้านั่ง เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
อ้อ
" เพื่อนก็เริ่มมีสติแหละ ก็เลย อะ เล่า เพื่อนก็เลยเริ่ม เริ่มเล่าประมาณนี้อะค่ะว่า เป็นอย่างงี้ ๆ ก็เลยว่า "โอเค กูจะบอกให้ว่า เมื่อประมาณไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย" มันมีคนหนึ่งเขาติดหนี้นอกระบบ แล้วทีนี้เขาเหมือนกับแบบโดนทวงหนี้ หนี้รายวันน่ะค่ะทุกวัน
ครับ
ๆ คือมันไม่ไหว
ครับ
ก็
อืม
มันก็หลายทางเนาะ ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง เขาก็เลยขี่รถไป resort แห่งนี้
ครับ
ห้องเบอร์นี้ เขาก็เลยไปพัก พักประมาณคืนหนึ่ง อันนี้คือตาม ตาม ตามที่ ตามที่ออกข่าวเนาะ พักคืนหนึ่ง เสร็จแล้ว ข ก็เลยตัดสินใจค่ะว่า จบชีวิต ก็คือเอาปืนน่ะค่ะยิงที่ศีรษะตัวเอง
โอ๊ย ครับ
แล้วก็รูปพรรณสัณฐานแบบนั้นเลย เออ เบียร์ส่งคลิปให้คุณฝน ไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าพี่ พี่นัทได้ ได้ดูไหมคะ?
อืม ยัง ยังไม่เห็นครับ เดี๋ยวให้น้องฝนส่งมา
<chuckles>
โอเค
ใช่ค่ะ ก็คือพี่นัทจะเข้าใจว่า ตำแหน่งที่เพื่อนเบียร์นอนน่ะ มันคือตรงนี้ และเขาก็ยิงขมับตัวเองตรงนี้
โอ้โฮ
และ ใช่ค่ะ เบียร์ก็ช็อกเหมือนกัน คือ เฮ้ย คืออะไร คือพูดตอนนี้ยังช็อกอยู่
ครับ
เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่มาเล่าต่อ ๆ กันว่า ก็เฮี้ยนเหมือน เหมือนกัน แล้วก็ คราบเลือดบางส่วนก็ยังติดอยู่ แล้วเขาเชื่อว่าการที่เราฆ่าตัวตายอะค่ะ ตามหลักพระพุทธศาสนาเนาะ
อ้อ
ต ไม่ใช่ตามหลักพระพุทธศาสนา ความเชื่ออะค่ะ
ความเชื่อ ความเชื่ออืม
ใช่ๆ อา ตาม ตามหลักความเชื่อ ก็คือพอถึงเวลาหรือถึงรอบอะค่ะ ก็จะมาทำแบบเนี้ยซ้ำ ๆ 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 จนกว่าจะสิ้นอายุขัย นั่นก็หมายความว่า
ครับ
ห้องเนี้ยเขาจะต้องมาทำภารกิจแบบเดิมซ้ำ ๆ ซ้ำ ๆ แบบเนี้ย
อ้ออ้อ
ใช่ค่ะ แล้วตามที่ ที่ออกข่าว ก็คือเลือดก็คือจะสาดหัวเตียง สาดกระจกเลย จะเป็นคราบแบบ คราบติดเลย แล้วเขาก็นอนตำแหน่งนั้น ท่านั้นเลย
อ้อ
แล้วนั่นหมายความว่า ตำแหน่งที่เขานอน ก็คือข้าง ๆ เพื่อนเบียร์นอน แล้วเพื่อนเบียร์ก็เลยบอกว่า
โอ้โฮ
"ทำไมมึงไม่บอกกู" เบียร์ก็เลยตอบกลับไปว่า "ก็มึงไม่ถามกูน่ะ"
ครับ
แล้วเบียร์ก็ถามว่า "ทำไมมึงถึงเลือกห้องเบอร์ ห้า
เออ
" รู้ไหมเขาตอบว่ายังไงคะ
ว่า
เขาตอบว่า "กูเห็นเหมือนคนเดินออกมา กูก็เลยคิดว่าน้องมาทำความสะอาด แล้วกูก็จะจ่ายตังค์ แล้วกูก็จะเข้าไปนอนเลย"
อืม ๆ
มึงเห็นผู้หญิงผู้ชาย ก็เลยว่า ผู้ชาย คือ resort ที่นี่อะค่ะ เป็น resort ของคนรู้จักกัน คือพนักงานเขาไม่มีผู้ชายค่ะ เขาจะมีแต่ผู้หญิง
อ๋อ เหรอ
เพื่อน เพื่อนเบียร์ก็ช็อกเลย ใช่ค่ะ
เออ
เพื่อนเบียร์ก็ช็อกเลย
ครับ
ถ้าเป็นคนข้างนอกจะไม่รู้ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์นี้ แต่เขาก็ไม่ได้ปิดข่าวนะคะ แต่ว่าคนในจังหวัดอะจะรู้ เบียร์ก็เพิ่งมารู้ไม่ ไม่ ไม่กี่วันหลังจากเกิดเรื่องเหมือนกันค่ะ เขาก็เล่าต่อ ๆ กันมา เบียร์ก็เลยว่า "อ้อ เบียร์ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน" ประมาณเนี้ยค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะผมเห็นคลิปแล้ว
<chuckles>
กำลังดูคลิป อุ๊ย
ขนลุกไหม เก็ตไหมคะทีนี้ว่าตำแหน่งไหน
โอ๊ย
ใช่
อ้อ โอเค
ค่ะ
เป็นห้องแล้วกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคน โอ้โฮ
<chuckles> คือมันเป็นช็อกในช็อกอะค่ะ ก็คือเพื่อนเราเขาไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้ ไม่เคยเห็นผีมาทั้งชีวิตเลย
ครับ
แล้วพี่นัทเชื่อไหมคะว่า หลังจากเล่าเรื่องนี้เสร็จ เพื่อนอยู่โรงบาลก็ถามว่า "เป็นอะไร?" เป็นไข้ หนูก็เลยถามว่า "ไข้อะไร?" บ้าน แถวบ้านเราเรียกไข้หัวโกร๋นเหรอคะ
อืม ๆ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็เลย ก็เลยว่าอาการเป็นไง หนาวสะบั้น แล้วก็ปากจะออกแบบไม่ ไม่เชิงขาวนะคะ แบบซีด ๆ นิดหนึ่ง แต่มันหนาวแล้วก็สะบั้น ก็ถามว่าไหวไหม
ครับ
คือเหมือนเขาช็อกกับเหตุการณ์นี้อะค่ะ
อืม โอ้โฮ
ก็เลย เพื่อน เพื่อนก็เลยบอกว่า "มึงกูเห็นจริง ๆ กูเห็นจริง ๆ" ก็เลยว่า "กูรู้แล้วว่ามึงเห็นเพื่อน ใจเย็น ๆ กูรู้แล้วว่ามึงเห็น รู้แล้ว" เขาก็เลยไปทำบุญ ก็ไปทำบุญให้ ประมาณเนี้ยค่ะก็
ครับ
คือ แล้วสิ่งที่เพื่อนเบียร์เห็น ก็คือผู้ชายที่เดินออกมา เอ๊ะ เป็นใคร
อืม
พอย้อนกลับไป เพื่อนเบียร์ก็เลยกลายเป็นคนกลัวผีไปเลย คือหลอนไปเลยกลับไปถึงบ้านนี่ลูกเมียก็คือแบบเหมือนอยู่ในความดูแลของลูกเมียอะค่ะ
ครับ อืม
คือจะหลอน หลอนไป ส หลอน หลอน น่าจะหลอนไปสักพักใหญ่ ๆ อยู่
ครับครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็น มันบังเอิญมากเลยนะ แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณเมื่อไหร่นะ ที่เพื่อนเจออะครับ
เมื่อไม่
ไม่นานมานี้เอง
เมื่อ ไม่กี่อาทิตย์ค่ะ
ไม่กี่อาทิตย์
เพื่อน เพื่อนเบียร์ไปพัก พี่นัท เบียร์ขนลุก เพื่อนเบียร์ไปพักหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ได้ หนึ่ง วันค่ะ <chuckles>
บ้า แล้วที่นั่นเขาไม่ โอ้โฮ เขาก็เปิดให้คนเข้าไปพักเนี่ยนะ
ก็เขาก็ อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ ก็อาจจะมีการสวดการอะไรมั้งคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ทราบลึก ๆ เนาะว่า ว่ายังไง
โอ้โฮ เอา เอาจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะ เข้าไปพักหลังจากเกิดเหตุเนี่ย นั่นแสดงว่าศพ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
ศพเขายังอยู่วัดอยู่เลยนะ
ก็ ใช่ค่ะ <chuckles> อือฮึ
โอ้โฮ
เนี่ยขนลุก ใช่ค่ะ
ขนลุก เออ
แล้วก็เส้นนั้นน่ะค่ะ อ่า ไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะ ก็คือจะขี่ลงไปในซอยประมาณสัก ประมาณ โอ้ สองสาม กิโล ประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
แล้วข้าง ๆ รอบข้างเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนา
ผมถามหน่อยสิ เพื่อนคุณเบียร์ได้บอกไหมครับว่า
ค่ะ
เขาเข้าไปพักเนี่ย เขาไม่รู้สึกกลิ่น เออ โอเคแหละ รู้สึกอับ ๆ ถูกไหม?
ค่ะ ถูกค่ะ
แต่แน่นอนกลิ่นเลือดคนเราอะ มันแบบ
คือ
อืม
เขาใช้คำว่า ได้กลิ่นอับ ๆ แต่ด้วยความที่ ที่เนี่ยค่ะ เขาทำความสะอาดดี แม่บ้านเขาจะเป๊ะ ๆ ๆ เพราะว่าเป็นเหมือนโรงแรมที่
อืม
รู้จักกัน ประมาณเนี้ยค่ะ เขาจะทำความสะอาดดี เบียร์ก็เคยไปดู เออ เขาไม่เคยไปดูกิจการเขานะ เขาก็มีหลายสาขา ประมาณเนี้ยค่ะ เขาทำความสะอาดดี
ครับ
เพื่อนใช้คำว่า มีกลิ่นอับ ซึ่งเราก็ไม่รู้คำว่ากลิ่นอับมันคือยังไง แต่เบียร์มองว่าเลือดก็อาจจะ
อืม
อาจจะมีติดบ้าง แต่กลิ่นเขาก็ อันนี้ อันนี้ไม่ทราบค่ะ <chuckles>
คือด้วยความที่ผมเป็นคนเก็บศพอยู่แล้วด้วย ทำบุญอาสาอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ
แล้ว แล้วทีเนี้ยพอคราบเลือดมันติดกับผ้าขาว หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะมันจะล้างออกยากมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ด้วย ด้วย ด้วย ด้วยกลิ่นอะ เราได้กลิ่นอยู่แล้ว แต่ว่า
แต่ว่า
อืม
ค่ะ
เชิญเลย
แต่ว่าเตียงอะค่ะ เขา เขาตาม ตาม ตามที่เห็น ใช่ไหมคะ เขาจะไม่ใช่เป็นเตียงไม้ค่ะ เขาจะเป็นเหมือน เหมือนก่อปูนขึ้น ใช่ไหมคะ แล้วก็
อืม
แล้วก็กระเบื้อง การทำความสะอาดมันก็น่า น่าจะง่าย
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ อย่างเช่น สมมุติ เอ่อ ด้วยความที่เหมือนเขาคิดสั้นไปประมาณช่วง อาจจะช่วงเย็น ๆ ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
พอพนักงานได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนจุดประทัดปั๊บ เขาก็เลยเข้ามาดู ด้วยความที่เขาไม่ได้ทิ้งค้างคืน ศพไม่ได้ทิ้งค้างคืนด้วย แล้วก็
อืม
คืออยู่ในระยะประมาณไม่ ไม่ถึง ครึ่ง ชั่วโมง ทุกอย่างมันก็จะดูง่าย ดู โฟลว์
อืม ๆ <tsk> โอเค
ใช่ค่ะ
นะ แต่สิ่งที่เพื่อนของคุณเบียร์เห็น ก็คือได้ เหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนจุดประทัด นั่นก็คือขอโทษนะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเสียงปืน
ใช่ค่ะ แต่ว่าปืนอันนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นปืน
ไทยประดิษฐ์
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็จะออกเสียงประมาณอย่างงั้นค่ะ
เป็นไทยประดิษฐ์ แล้วก็เห็นภาพผู้ชายคนนี้นั่งอยู่หน้า
<chuckles>
โอ้ หน้า หน้า หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง หน้า หน้ากระจกอะ อะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นทุกขั้นตอนเลย แล้วที่แบบ คือ คือผม เขาเรียก ถ้า ถ้าเรามองตามโลกของความเป็นจริงแล้วกันเนาะ เขาก็ไม่น่าคิดสั้นที่ ที่ คือตรงนั้นน่ะมันเป็น มันเป็น มันเป็น resort แน่นอน เขาทำกิจการ แล้วพอเราก็ต้อง
ค่ะ
เราก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันนะ เขาก็คงไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นหรอกนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่เสียชีวิตก็คงไม่อยากทำแบบนั้นหรอก
อืม
แต่ว่าในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะ แน่นอนแหละว่า เอ่อ เขาก็ต้องหาเงินเข้า resort เขาอะเนาะ แต่ แค่ แต่ แต่แค่ แต่แค่ติดนิดหนึ่งว่า วันเดียวเองนะ <chuckles> คือ
ค่ะ ด้วยความที่
คือ
resort เนี่ย คือคนเข้าออกตลอดอยู่แล้ว
อืม อื ม ๆ ๆ
เขามีหลายสาขา คือเข้าออก คือขายดี ถ้าพูดง่าย
ครับครับ
ๆ อะนะคะคือขายดี
ครับ
อยู่แล้ว
โอ้โฮ
แต่เพื่อนเบียร์ก็เลยแจ็กพอต
จากคนที่ไม่เชื่อ
ก็เลยว่า ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะนอนป่าเขาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ น่าจะ
อืม
น่าจะเข้าวัดทำบุญแล้ว ก็ เออ ก็ดีเหมือนกัน ก็ขอบคุณตำรวจที่ตั้งด่าน
อืม ครับ
คือเพื่อนเบียร์จะเป็นคนที่ไม่ได้ท้าทาย ไม่ได้ลบหลู่ แต่ก็ไม่เชื่อ โอ๊ย ไร้สาระมึง เจอผีเดี๋ยวสักวันกูเจอให้ดู ก็เลยว่ามึงอย่าพูด ถ้าวันหนึ่งอะมึงเจอเหมือนที่กูเจอแล้ว มึงจะรู้สึก
อืม ครับ นั่น
โทรมาเลยค่ะ
<chuckles> ฮะ
เพื่อนก็โทรมาเลย
อ๋ออ๋อนึ นึกว่าโทรมาตอนนี้
ณวันนั้นใช่ค่ะ
ณ วันนั้นนะครับ แต่นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ คดีโหดหมายเลข ห้า
ค่ะ
โอ้ แล้วเห็นคลิปด้วย แล้วก็เห็นบรรยากาศในห้องนั้น เห็นบรรยากาศใน
ค่ะ
ในที่พักแห่งนั้น
ค่ะ
ไม่อยากจะคิดว่า ค วันนั้นน่ะเพื่อนเรา เราเป็นยังไงบ้าง ไม่ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมจับไข้หัวโกรนครับ นะ คุณเบียร์วันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ก่อนจะวางสายมีอะไรจะฝากไหมครับ?
ก็ฝากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ พี เอ็ม เนาะ สองจุดห้า แล้วก็ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บี ยังอยู่กับเรานะคะ
อืม
ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็นี่ก็ห่วงเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
โอ้โฮ ช่วงนี้ตอนเช้า
อืม
ๆ ที่ไม่ใช่หมอกนะครับ ฝุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ เพราะฉะนั้นใส่ม้งใส่แมส บางทีเราก็ไม่รู้ว่าแมสเอาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าฝุ่นมันเล็กมากเนาะ
ค่ะ
เออ ยังไงก็รักษาสุขภาพซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณเบียร์ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เฮ้ย นี่เดี๋ยวผมเปิดคาเฟไปเที่ยวกันนะ
คะ ยินดีเลยค่ะ
พหล พหลโยธิน สี่สิบแปด
ได้เลยค่ะ
อา ได้เลยฝากร้านไว้ด้วยครับ Believe House หรือว่าถ้าอยู่ใกล้
ค่ะ
ๆ กับจรัญ หกสิบห้า ก็เที่ยวได้คาเฟได้นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน